เริ่ม แตะได้ปุ๊บดึงมาเลยนั่นแหละลูกกระโดดบล็อกเลย ถูกต้องลูกติ๊กให้ดีเยี่ยมตั้งเตาพื้นฐาน ได้ไปต่อเลยก้าวขาเดียว คุณวี1 2เอาเชฟอาก้าจบไปสวย กระโดดกระแทกเลยปุ๊บกระโดดบล็อกเลยเยี่ยม สวยงามลูกท่ารัก โอเค ต่อเลยก้าวขาเดียวทุนวีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปล่อยเอาเชฟอาก้า ช้าไปนิดนึงไม่ไร นี่อะไรสวยอ่ะมาอันนี้ต่อพื้นฐาน L shape ออก เยี่ยมมามุมไหน กลับมาพื้นฐานบล็อกรอบหมุนตัวออก โอเค3 combo L shape มาออกนะมาเร็วรูปแบบสุดท้ายพื้นฐานปึ๊บพลิกบอลที่เท้า โอเคบล็อกรอบหมุนตัว เท้าขาเดียวก้าก่อนเลย ไปแตะออกใกล้ๆใกล้ๆสู้ไว้บล็อก ปล่อยไป จับงัด จับได้จับเจออีกแล้วในไงก็เจอคู่สู้ก็จับได้ก็ทำต่อเลยทำกันมา เอาเชฟอาก้า ใกล้ๆเลยติดเลยเอาเชฟอะมันต้องเดินถอยหลังอยู่แล้วเอาเชฟอะมาติดคู่ต่อสู้ได้เลย มาติดคู่ต่อสู้ได้เลยเพราะมันถอยหลังอยู่แล้วถูกไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาเชฟใหม่ติดคู่ต่อสู้ นั่นแหละเพราะมันต้องถอยหลังอยู่แล้วเวลาบล็อกปล่อยซ้ายต้องถอยหลังอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีช่องอะไรบ้างก็จะไม่ไกลมาก อีกที ไปไหนอ่ะเอาต่อก้าวขาเดียวก้าเร็ว ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จต่อเลยเนี่ยอันไหนก็ได้เอาเลยจับเลยก้าวขาเดียวก้า ใกล้ๆก้าวเดียวมันจะไปด้านหน้าดูระยะให้ดี เอาเชฟอาก้าต่อเร็วสุดท้ายแล้วเอาให้ได้ สวยๆใกล้ๆเลยติดเลย เอาไปไหนไปสักไกลเลย พื้นการพื้นฐานนะดึงมาหยุดปึ๊บเล่นรอบที่สอง เยี่ยม โอเค เริ่ม อย่างเงี้ยลูกสวยใช่ ดูแปลให้มันเป็นตัววีให้มันไปด้านข้าง นะ